ชาคริตแอนขายทุเรียนทั้งมะไฟเต็มลำรถ ก่อนหน้านี้เราได้เห็นความกว้างใหญ่ของอาณาจักรไร่ที่จังหวัดจันทบุรีกว่า 40 ไร่ของหนุ่มชาคริตยานาม และสาวแอนภัทธิลา ที่ทั้งคู่นั้นทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ มาพัฒนาพื้นที่ที่จะเป็นสวนเกษตรที่ยิ่งใหญ่มากๆ มีผลไม้นานาพันธุ์รอให้เก็บเกี่ยวในทุกๆปี และในปีนี้น้องโพเจ้าของอาณาจักรสวนตัวจริง ในอนาคตได้พาลุยชมสวนผลผลิตที่สมบูรณ์สุดๆ ซึ่งน้องโพกับชุดหม้อห้อมตัวจิ๋วเดินเก็บผลไม้อาทิเช่น ทุเรียนที่เริ่มออกผลอย่างงดงามเต็มต้น หรือจะเป็นมะไฟที่เก็บได้หลายเข่ง นอกจากนี้ยังได้เห็นภาพของเด็กน้อย วิ่งเล่นในสวนอย่างสนุกสนาน ภาพดังกล่าวทำเอาพี่ป้านาอาหลายคนเห็นแล้วต่างอยากไปยืนใกล้ชิดธรรมชาติแบบนั้นบ้าง แน่นอนค่ะว่าความเป็นพ่อในชีวิตจริงก็เป็นคนละเรื่องกับการเป็นพ่อในบทบาทของนักแสดง หนุ่มชาคริตบอกว่าการเรียนรู้ความเป็นพ่อในการแสดงนั้นยังไม่มีลูก เกิดจากการถามสังเกตและศึกษาข้อมูลจากคนอื่น ก่อนจะเติมความรู้สึกเข้าไปในบทบาทนั้น แต่เมื่อบทในชีวิตจริงมาถึง ความรู้สึกกับการกระทำเป็นพ่อคนจริงๆ ก็ไม่เหมือนกับที่เคยรู้สึกผ่านการแสดง ซึ่งอาจจะมีเหตุผลที่เขาเอ่ยว่าชีวิตความเป็นพ่อเปลี่ยนไปตั้งแต่จิตใต้สำนึก และนั่นก็ทำให้รูปแบบชีวิตในหลาย ๆ เรื่องเปลี่ยนไปด้วย เรามองชีวิตรายละเอียดมากขึ้นเมื่อมีลูก จากที่เมื่อก่อนไม่ค่อยมีความกลัวหรือพะวงอะไรเท่าไหร่นัก เราคิดแต่ว่าทำดีได้ดี วันนี้ทำดีแล้วพรุ่งนี้ก็ต้องทำให้ดีกว่าเดิม แต่ก็คือการคิดในมุมเดียวสำหรับตัวเอง วันนี้เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแล้ว เราคิดเผื่อภรรยาและลูก สมมุติเราไม่อยู่เดินทางไปไหน ก็มีแวบขึ้นมาว่าเขาจะอยู่กันอย่างไร เขาจะเป็นอะไรไหม ก็จะเป็นความพะวง ตอนแรกก็คิดว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่านะ ทำไมพะวงเรื่องลูกขนาดนี้ ก็ไปถามผู้ใหญ่ ทุกคนบอกว่านี่คือความรู้สึกปกติของคนที่มีลูก ซึ่งก็เป็นความรู้สึกที่เกิดจากความรักและความห่วงใยนั่นเอง และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ต่อให้ลูกโตขึ้น ในความเป็นพ่อเป็นแม่ ในความรู้สึกนี้ก็ยังไม่หายไปไหน อยากมีชีวิตอยู่กับลูกไปนานๆ ซึ่งก็เป็นวลีหนึ่งที่คนส่วนใหญ่นั้นเข้าใจ และต่อเมื่อเราเป็นพ่อเป็นแม่คนจริงๆ การดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจของตัวเองนั้น จึงสำคัญที่สุดนะคะ อย่างไรก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจกับครอบครัวนี้นะคะ